สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่เก้าเดือนหนึ่งปีหก เอ่อวันที่แปดเดือนหนึ่งปีหกเก้านะครับผม เมื่อวานนี้ขอโทษขออภัยด้วยนะครับนะสามฮานอยนะ ไม่เข้าเลย ผมให้หนึ่งกับสามนะสามนอยนะ หนึ่งกับสามตัวเด่นก็ไม่มาทุกคนนะหลุดหมดเลย หลุดหมดเลยนะเข้าแต่นอยเดียวนะเป็นหวยฮานอยกา หวยฮานอยกาซาดหนึ่งเก้าตรงๆนะแค่นอยเดียว สามนอยที่เหลือก็ไม่เข้าเลยเนาะ อ่ะมาแก้มือใหม่นะครับนะเอาใหม่ แก้มือใหม่ละกันงวดเนี้ย ทั้งเม็ดเดียวทั้ง แยกนอยเลยนะวันนี้นะ สำหรับกาซาดนะครับวันนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะ เจ็ดกับห้าแน่นอน ก็จะมีเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองเจ็ดศูนย์ ห้าหนึ่งห้าสองแล้วก็ห้าศูนย์นะครับตัวกัน ตัวกันเจ็ดแปด ห้าแปดเจ็ดสาม เจ็ดสามกับห้าสามนะครับตัวตัวฟัน ตัวฟันเป็นเลขเจ็ดนะตัวเน้นก็จะมี เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าสอง หวยฮานอยแรกนะครับกาซาดก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ หวยฮานอยพิเศษนะครับ งวดนี้ได้หนึ่งกับห้านะครับก็จะมีหนึ่งแปด หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด ห้าแปดห้าศูนย์แล้วก็ห้าเจ็ดนะครับ ตัวกันนะครับหนึ่งเก้า ห้าเก้า หนึ่งสามกับหนึ่งสี่ ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี หนึ่งแปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งเจ็ด แล้วก็ห้าศูนย์ หวยฮานอยนะครับพิเศษนะก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น หวยฮานอยปกติ หวยฮานอยนะครับปกติก็เหมือนกันเลยหนึ่งกับห้า หนึ่งกับห้านะครับก็จะมีหนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด ห้าสี่ ห้าศูนย์ แล้วก็ห้าแปดนะครับ ตัวกันนะครับ ตัวกันหนึ่งเก้านะ ห้าเก้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด แล้วก็หนึ่งหก ตัวฟันนะครับเป็นเลขหนึ่งตัวเน้นก็จะมี ตัวเนี้นะครับก็จะมี หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด แล้วก็ห้าศูนย์ หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด ห้าศูนย์ นะครับผม ขอให้มาแล้วกันนะวันนี้ เมื่อวานนี้หลุดทั้งสามนอยเลยนะ วันนี้ขอให้เข้าทั้งสามนอยเลยนะ สำหรับแนวทางหวยฮานอยปกติ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นหวยฮานอย สุดท้าย วี ไอ พี หวยฮานอยนะครับ วี ไอ พี ก็จะเป็น หนึ่งกับห้านะครับนะ หนึ่งกับห้านะครับ หนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งศูนย์ ห้านะครับห้าสองห้าสามตามด้วยห้าศูนย์ ตัวกันนะครับหนึ่งสี่ ห้าสี่ หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งหกนะครับผม ตัวฟันนะครับเป็นเลขหนึ่ง ตัวฟันเป็นเลขหนึ่งตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์นะครับนะ หวยฮานอยนะครับสูตรแยกนอยก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลข สามตัวเลขวันนี้ เอาสี่ตัวเอาเนาะมาจับวินกันนะ วันนี้ก็จะมีห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้าหนึ่งศูนย์ อืมสี่ สี่มา ห้าหนึ่งศูนย์สี่นะครับนะลองเอามาจับวินกันดูนะ ห้าหนึ่งห้าศูนย์ห้าสี่หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์สี่ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ